เพื่อนๆดูดูเขากินใบใบอ่ายอดอ่อนของอ่า เอตาอะไรนะภาษาไทย
เออถั่วลันเตา
ถั่วลันเตายอดอ่อนถั่วลันเตาที่พี่ย่าเก็บมาเมื่อวานเพื่อนๆดูเฟรดี้กินเพื่อนๆเฟรดี้กิน
อ่ะลูกอ่ะ กินเดสแกต
กินเฉยเลย
เขากินเขาเป็นกินไปย่อยเนี่ยเอ้ากัดมือมอนอ่ะ
เฮ้ย
ลูก
เฮ้ย อันนี้พี่ย่าจะมาผัดน้ำมันหอยนะเพื่อนๆแต่เฟรดี้แย่งกินเพื่อนๆ ดูดู
เดี๋ยวเขาจะพอแล้วล่ะเพราะว่าไปย่อยท้องอ่ะอ่ะกินยอดอ่ะลูกอ่ะ
โอ้ โอ้
จะดูให้เต้นด้วย
โอ้โหโอ้โห
เขาล่วงอ่ะลูก
เก่งจังเลยลูกกินผักเนี่ยโอ้โห
ดีกับไฟ
โอ้โหฟ้าไม่กินผักลุงมิกก็ไม่กินลุงมิกบอกว่าอันนี้มันเป็นวัชพืชกินได้ไง
เขากิน อันนี้นี่แมวไหมหรือเขาพอแล้วเพราะเขาจะไปแบบเหมือน
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเอาเนื้อให้กินเดี๋ยวเนื้อให้กิน
เหมือนย่อยท้องอ่ะเขาจะ
อืม
ประมาณเหมือน
ลงมายังลูกอ่ะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวป้าจะเอามาผัดแล้วนะจะเอามาล้างผัดแล้ว ห้วย
หรือว่าไข่เจียวก่อนดีกว่าว่าไข่จืดเออ
อ่ะอ่ะเอาให้หนูเลยให้หนูกางหนึ่งเลยอ่ะ ให้หนูกางหนึ่งกินไปเลยกางหนึ่งไปเลย เนี่ยเนี่ยกางกินไปเลยเนี่ย เอาเอาจะเอาใหม่จะเอาใหม่เอาพอแล้วลูกเดี๋ยวท้องเสีย เอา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 ดูเพื่อนๆใช้มือตะปบเลยพี่ย่าจะเอาพี่ย่าจะเอาออกมาเขาใช้มือตะปบเลยอ่ะอ่ะเอาลูกอ่ะอ่ะกินไป จะเอาล้างแล้วพอแล้วหนูเดี๋ยวท้องเสีย เดี๋ยววันนี้ซื้อไก่มาให้เขานะเพื่อนๆนี่ซื้อไก่มาแล้วเดี๋ยวจะทอดให้เขานะคะเพื่อนๆอืม นั่นแหละเอาไม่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 เอา
ตึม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 
ไปละแบนดิต แบนดิตเอ้ยแบนดิตอะแบนดิตเนี่ยโอ้โหหล่อจุงเบยเนี่ยแมวไฮโซเนี่ย
เขาจะเอา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้พี่ย่าพาไปเก็บผักอีกเช่นเคยนะคะผักฟรีค่ะตามพี่ย่ามาเลยจ้า เนี่ยค่ะเก็บไปแล้วเสร็จแล้วเวลาเราจะทำกินเราก็ไปเด็ดเอาเนาะ ดอกเขาก็อร่อยจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ย่าแวะมาเก็บ ยอดอ่อนถั่วลันเตานะอีกนะคะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันเขาเริ่มช็อกแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่าอากาศหนาวมากอากาศศูนย์องศา ซึ่งมันหนาวมากค่ะเพื่อนวันนี้มากับพี่รัตนะคะ เพื่อน
ติดใจอะสิ
ฮัลโหล
ติดใจเลยมาเก็บเอง
สวัสดีนะจ๊ะอีกรอบหลังจากที่เก็บมาแล้วพี่ย่าก็จะเอามาประกอบปรุงเป็นอาหารค่ะพี่ย่าก็จะใส่กุ้งลงไปด้วยนะ กุ้งสุกใส่ลงไปด้วย แล้วก็ใส่พริกลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าพี่ย่าทานคนเดียวค่ะ พี่มิกไม่ได้ทานนะคะ มาดูกันเลยจ้า อุปกรณ์เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ พี่ย่าก็ใส่แค่ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอย สองอย่างแค่นั้นเองจ้ะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ผัดผัดให้เข้ากันเลยจ้ะ มาดูหน้าตาเลยค่ะ นี่เลยจ้ะ หน้าตาที่ผัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะรับประทานนะคะเพื่อนๆ ดูดีใช่ไหมคะ วิตามินสูงด้วยนะคะ คุณค่าทางโภชนาการเยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่คือผักเราไม่ต้องไปซื้อไปหาเนาะ เราแค่ออกไปเก็บเอาที่ทุ่งนาเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ถึงเราไม่เก็บนะคะ เขาก็อากาศมันติดลบอะนะคะ อากาศมัน มันเย็นมันหนาวมากค่ะ ยังไงเขาก็ต้องตายค่ะเพื่อนๆ นั่นแหละจ้า อันนี้จานนี้ถ้วยนี้จะเป็นเมนูที่สองที่พี่ย่าทำในวันถัดมานะคะ เก็บมาแล้วพี่ย่าก็เอาใส่ไว้ในตู้เย็นค่ะเพื่อนๆ แล้ววันถัดมาเราก็มาประกอบปรุงเป็นอาหารอีก อันนี้พี่ย่าจะใส่ถั่วนะคะเพื่อนๆ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ใส่ถั่วอีกชนิดนึงอะนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ ก็เครื่องปรุงเครื่องประกอบก็เหมือนเดิม oyster sauce soya sauce or little smaller sugar แค่นั้นละจ้า
พี่รัฐบอกว่าของมันอร่อยเนาะติดใจนางบอก ผักหวานอายเลยพี่รัฐบอกค่ะเพื่อนจ๋า จ้ะมาจ้ะมาเก็บกันต่อค่ะ นี่จ้ะ ลมแรงนะคะเพื่อน แรงค่ะ เก็บเอาเฉพาะยอดยอดอ่อนเขาอะเพื่อน เก็บเอาเฉพาะยอดอ่อนๆ เพื่อนดูค่ะยอดเขาค่ะ เขาเริ่มช็อกแล้วนะคะเพื่อนเพราะว่าอากาศอากาศติดลบค่ะเพื่อนค่ะ อันนี้ก็เย็นมาก เสียงพี่ย่าก็อาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะเพราะว่ามันหนาวมากเลยค่ะ อันนี้คือ ผักปลอดสารนะคะเพื่อนๆผักปลอดสารเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่าเนี่ยยอดเขาจะช็อกนะคะเนี่ยค่ะ ที่เห็นใบไม่สวยนี่คือเขาช็อกเพราะว่าอากาศเย็นจัดค่ะ นี่ค่ะ ดูพี่รัฐเพลินเลยนางเพลินเลยค่ะเพื่อนวิวสวยนั้นเพื่อนดูดิ เพื่อนโบกมือหน่อย เย่เย่ นางบอกว่ากำลังฟิน เพราะว่ายอดเขาอ่อนมากนะคะเพื่อนแล้วมันเยอะมากค่ะ นู่นนะคะยาวไปนู่นนะคะ ใช่หมดเลยนะคะ ใช่หมดเลยค่ะเพื่อน จ้าไปจ้า เห็นไหม ยอดเขาใหญ่อวบแล้วก็แต่ช็อกเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอากาศเย็นจัดค่ะ เดี๋ยวเกษตรกรเขาก็ ไถทิ้ง เพราะว่ามันเป็น วัชพืชของเขาอยู่แล้วค่ะเพื่อนเนี่ยช็อก ช็อกซีนีมาเพราะว่าอากาศเย็นจัด เนี่ยจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ธัญญาพามาเก็บยอดอ่อนถั่วลันเตาอีกค่ะ เพราะว่าวันนั้นเอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ เพื่อนๆ พี่พี่พี่รัฐบอกว่า เมนูนี้ชนะเลิศพี่รัฐบอกค่ะ พี่รัฐบอกว่ามัน คือมันหวานมากค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ไม่ต้องซื้อต้องหาไงคะเพื่อนๆ เราก็เก็บเอาเนี่ยตามท้องไร่ท้องนา ที่เขาเกิดเองเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยค่ะ นี่ดอกเขากำลังจะออกนะเพื่อนๆ เออสวยค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ มันมีตรงนั้นก็มีค่ะ ฝรั่งเขาขับรถไกลไปไกลมาค่ะ เขาก็ไม่รู้จักกินเนาะ ถึงรู้จักเขาก็ไม่กินค่ะเพื่อนๆ พอดีพี่รัฐบอกว่า เออ เธอ ถ้าเธอขับผ่านอีกดอกมันพี่ย่าก็เอานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ไถทิ้งค่ะ เขาจะดุดไถทิ้งหมดเลยนะคะเพื่อน เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวค่ะ พอเข้าฤดูหนาวปุ๊บ ผักพวกนี้ก็ตายค่ะเพื่อน อือ เสียดายมันเนาะ เราเก็บไปกินดีกว่าเนาะ เรารู้จักกินอ่ะ คนอื่นไม่รู้จักกินก็เรื่องของเขาเนาะ เรา รู้จักกินเราก็เก็บไปกิน นี่ค่ะเพื่อน งามงาม พอดีพี่รัฐบอกว่าเธอ ถ้าเธอไปเก็บอีกอะเก็บมาเผื่อฉันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย พี่ยาก็เลยแบบเออ เดี๋ยวแวะเก็บไปให้นางหน่อย เออ เยอะค่ะ อ่อนๆทั้งนั้นเลย ดูสิ ยอดงามงาม ดูดิ เออ งามมาก เดี๋ยวเขาก็ตายหมดแล้วค่ะเพื่อน เพื่อนดูนี่คือผักกาด ผักกาดป่าจ้ะ เต็มไปหมดเลยเพื่อนดูดิ นี่ดู ยอดอ่อนๆงามมากเลย เนี่ยค่ะ อืมอ่อน ดอกอันนี้ก็ยังไม่ตายเนาะแปลกเนาะ อุ้ยเยอะ เก็บไม่หวาดไม่ไหว ดูยอดนี้ค่ะเพื่อน อ่อนมากจ้ะ ดูยอดนี้ อืม เขากินได้หมดนะเพื่อน แล้วเขาก็อ่อนมากดูดิ อืม เนี่ยค่ะ อยู่ตรงทุ่งนานะคะเพื่อน อยู่ตรงทุ่งนาเลยค่ะ เป็นยอด พอดีพี่ย่าขับรถผ่านเนาะพี่ย่าก็ว่าเอ๊ะทำไมมันงามจังจอดรถดูหน่อยมันคืออะไร ปรากฏว่า มันเป็นยอดอ่อนของ ถั่วลันเตาค่ะ อ้าว พอดีพี่ย่าลองเก็บไปให้พี่รัฐผัดให้ทานดูนะคะวันนั้นน่ะพี่รัฐบอกว่าเฮ้ยเพื่อนอันนี้ชนะเลิศ ทำไมมันหวานจังเลยนางว่างี้เนาะเสร็จแล้ว พี่ย่าก็ ไปดูสรรพคุณทางยานะคะเพื่อน ปรากฏว่าสรรพคุณทางยาเพียบ อืม นะคะ งามค่ะ นี่จ้ะเพื่อน นู่นยาวไปนู่นเลยจ้ะเต็มเลยแต่พี่ย่าปวดหลังพี่ย่าคงไม่เก็บไปเยอะเนาะ เอาจริงเพื่อนๆวันนี้ลบศูนย์องศาพี่ย่าหนาวมากเลยบอกเลย พี่ย่าหนาวมากเลยค่ะ มือไม้แข็งหมดเลยดีแล้วใส่แล้วใส่หมวกมาด้วยจ้ะ เสียดายเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวหิมะลงเขาก็ แข็งแล้วก็ตายในที่สุดค่ะเพื่อน ยอดเขาก็จะเริ่มเกรียม พอเขาโดนอากาศเย็นมากๆเขาก็จะเกรียมนะคะเพื่อนแล้วก็ พอเขาเกรียมปุ๊บใช่ไหม เขาก็จะเหี่ยวแล้วก็ตายในที่สุดค่ะ โอ้ เป็นอยู่เมืองไทยเนาะเพื่อนเนาะ ถ้าอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ โอ้เฮียนเตียนโล่งแล้วป่านนี้ เยอะๆยอดนี้งามงาม ยอดนี้ก็งาม ยอดนี้งาม อันนี้ก็งามงามทุกยอด อ่อนทุกยอด อ่อนสด ปลอดสารพิษ โอ้เพื่อนดูดิ ดู พี่ย่าก็เด็ดเอาแต่อ่อนแต่จริงๆแล้วมันกินได้ทั้งหมดนะคะ มันกินได้ทั้งหมดเลยจ้าเพื่อน แต่พี่ย่าเอาเฉพาะยอดอ่อนจริงๆค่ะ งามงามเพื่อนดูยอดนี้ ยอดนี้ค่ะ ยอดนี้ ดูยอดนี้ เพื่อนดูยอดนี้ค่ะ ยอดนี้ ฝรั่งเขาก็เขาไม่งงหรอกค่ะเขาเขาก็เขาก็คงจะงงแหละแต่เขาไม่รู้ว่าพี่ย่าทำอะไร ว่าเอ๊ะมันทำมันเก็บอะไรของมันเขาคงคิดอย่างนั้น นี่จ้ะ นี่จ้ะงามจ้ะ เพื่อนดูอันนี้ดูกระจุกนี้ งามมากเลยเพื่อนๆดู อือเพื่อนดู แล้วแล้วแล้วพอเขาโดนอากาศเย็นเขาก็จะเหี่ยวอย่างเงี้ยเพื่อนๆแล้วก็ตาย จ้ะ ดูจ้ะ เหมือนเหมือนยอดผักหวานบ้านเราเลยเนาะ โอ้ยหนาว เพื่อนดูจุ่มนี้ค่ะ เนี่ยอ่อนมากเลยค่ะ เด็ดดังเปาะเปาะเลยอ่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ โอ้ดูยอดนี้สิคะใหญ่มาก ยอดนี้ก็ใหญ่ค่ะนี่ เห็นไหม เยอะ นี่ก็ใหญ่ นี่มีดอกแล้วด้วยเก็บดอกเข้าไปด้วยค่ะดอกเขาก็อร่อย อืมเพื่อนๆพี่ย่าหนาวพี่ย่าจะกลับแล้วเด้อ อันนี้ก็แวะมาเก็บมาทำเป็น อี พี สองให้ดูเฉยเพราะว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวแวะเอาไปให้พี่รัฐค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเก็บแวะไปให้พี่รัฐเพื่อนพี่ย่าค่ะ อืม ยอดใหญ่งามอวบ ดูดิ เพื่อน ดูดิเพื่อน งามจ้ะ ดูดิเพื่อนงามงาม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวยอดเขาก็จะแห้ง เพราะว่าอากาศมันหนาวมากค่ะ อันนี้ลบ อันนี้คือ ศูนย์องศานะคะเพื่อน หนาวมากค่ะ หนาวจริงๆเพื่อนๆบอกเลย พี่ยาสั่นหมดแล้วเนี่ย เอ้า จริงๆ นี่ขนาดใส่ถุงมือนะ อือ นี่ขนาดพี่ยาใส่ถุงมือเก็บนะ ยังหนาวเย็นขนาดนี้ค่ะเพื่อน เก็บให้พี่ยัดพี่รัฐผัด เมื่อวานนี้พี่ย่าก็ได้เก็บไปให้ป้าวินะคะ ให้ป้าวิผัดถวายหลวงพี่ท่านฉันค่ะ เพราะว่า ผักปลอดสารเนาะ ที่ฝรั่งเขาก็ไม่ได้ใยดีอะไรเลย แล้วก็ขึ้นเองด้วย นี่ค่ะ อืม เพื่อนๆ อากาศหนาวมาก ศูนย์องศาเพื่อนเอ้ย พี่ย่าจะแข็งแล้ว แต่อยากทำคลิปให้เพื่อนๆดูไง พี่ย่าอยากทำคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็เลย เออ เก็บให้เพื่อนดูหน่อย เนี่ยจ้ะ งามใช่ไหมจ๊ะ นี่จ้ะ